สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ทำการเปลี่ยนจอ wiko นะครับ wiko อะไรเอ่ยตัวนี้เดี๋ยวขอดูแป๊บ view สี่ Lite นะครับ wiko view สี่ Lite ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เราต้องหาอะไรมาแปะตรงไฟจอตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้สกอตเทปแปะนะครับ สกอตเทปอยู่ไหนเอ่ยหาไม่ค่อยเจอนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ แปะตรงนี้นะครับนี่ ตัดให้มันเล็กนะครับ โอเค ไปช้าๆชัดๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนกัน บางจังหวะเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าแสงมันสะท้อนนะครับ ผมจะเอามาแปะตรงนี้นะครับ นี่แปะประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เราเตรียมการไว้แล้วนะครับเหมือนกับคลิปก่อนๆนะครับใช้กาวสองหน้า แบบบางนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลอกออกครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันจนจบขั้นตอนนะครับ แต่รุ่นรุ่นนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแพรสองเส้นเพราะฉะนั้นแล้ว มาดูวิธีการทำนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เคยเจอ แบบแพรสองเส้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเหมือนเดิมครับใช้กาว นะครับกาวติดลงไปตรงขอบนะครับ อ่า ไอ้เรื่องเยิ้มเราแก้ไขได้นะครับเราคุยกันมาหลายคลิปแล้วนะครับเรื่องเยิ้มเนี่ยเราแก้ไขได้ ฝึกสมาธิให้ตัวเองนะครับฝึกสมาธิให้ตัวเอง เมื่อเราติดกาวเสร็จหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็จะ มาเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับใช้นิ้วนะครับนี่ครับ ปัดไปแบบนี้เลยนะครับปัดออกนอกนะครับ โอเคเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับสมาชิกทุกท่าน ดูวิธีการใส่นะครับช้าๆนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับใส่เข้าไป เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งประกบก่อนนะครับอย่าเพิ่งประกบก่อนนะครับดูร่องให้ดีๆนะครับแล้วดัน นะครับ แล้วดันตรง ด้านล่างก่อนดันแบบนี้นะครับนี่ผลักผลักไปฝั่งนี้นะ อ่าแล้วก็ประกบ นี่นะครับดูนะครับ เมื่อประกบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จัดการมาใส่ซ็อกเก็ตเดี๋ยวเราจะมา test ดูกันนะครับว่า มันจะได้หรือไม่นะครับ อ่าตรงนี้เราต้องเพิ่มกาวนะครับ ตรงหลังแบตเตอรี่เราต้องเพิ่มกาวนิดนึงนะครับเพื่อ ให้มันยึดติดกับแบตเตอรี่ วิธีการเพิ่มกาวง่ายๆครับเหมือนที่เรา แปะกาวจอไว้เลยนะครับแปะไปประมาณนี้นะครับอย่าให้ไป ติดสายแพร นะครับอย่าให้ไปติดสายแพร ส่วนขั้นตอนการประกอบคลิปนี้เราจะทำจนจบจนถึงการเปิดเครื่อง นะครับ อาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เพื่อความสมบูรณ์นะครับอ่าประกอบชุดล่างไปก่อนครับ ขันน็อตครับ เหมือนเดิมนะครับน็อตเราสามารถแยกไว้ได้นะครับเป็นชุดๆโดยการใส่ฝาขวด นะครับฝาขวดน้ำ อ่าเราก็จะทำการ แยกได้ นะครับจะได้ไม่วุ่นวายเกี่ยวกับน็อต หลายๆคนมองว่าทำยากนะครับหลายๆคนก็มองว่าง่าย มันก็แล้วแต่ว่าคนคนนั้น เจอเครื่องมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลายๆคนก็ทำเป็นแล้วนะครับดูจากคลิปช่องหมีทำได้ไปหลายๆคนก็ รับเปลี่ยนจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับ อ่าเมื่อประกอบท่อนล่างเสร็จเรามาประกอบท่อนบนนะครับรีดสายแพรไปแบบนี้นะครับสมาชิกทุกท่านรีดไปแบบนี้นะครับดูให้ดีๆนะ อ่าเมื่อรีดได้แล้วปุ๊บวางแบตเลยครับ วางแบตเสร็จ ใส่เกี้ยวแบตเตอรี่ครับ อ่าให้มันดังแก๊กก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็ประกอบครับ นี่มันจะมีเงี้ยง นะครับใส่เงี้ยงเข้าไปก่อน นี่ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดลงไป ขันน็อต นะครับ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องหมีทำได้ทั้งที่ติดตามแล้วแล้วก็ไม่ติดตามทีนะครับ สมาชิกช่องนี้คนดูช่องนี้หรือ เอฟ ซี ช่องนี้น่ารักทุกคนครับผม น่ารักมากมายก่ายกองเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับนี่ครับใส่หัวไปก่อนครอบหัวมันไปเลย นะครับนี่ครอบหัวมันไป แล้วก็กดครับ นี่ไล่ไปแบบนี้นะครับมันจะดังก๊อกแก๊ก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  ขั้นตอนต่อไปครับใส่ถาดซิมเปิดเครื่องรอไว้เลยครับ อ่าติดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกัน ใส่ถาดซิมครับ อย่าลืมนะครับถาดซิม ทุกๆครั้งที่เขามาซ่อมโทรศัพท์แยกถาดซิมให้ดีๆนี่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ จบการเปลี่ยนจอ wiko view four Lite เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ